เรื่องราวจากม้านั่งสำรอง วันนี้ขอเสนอ การล่มสลายของบาร์เซโลนา ก่อนจะรับชมคลิปนี้ ฝากทุกคนกดติดตาม Channel YouTube ม้านั่งสำรอง เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ทำไมสโมสรที่เคยได้ขึ้นชื่อว่าเจ้าบุญทุ่มแห่งวงการลูกหนัง ถึงมีหนี้สูงกว่าพันล้านยูโร ทำไมสโมสรที่เคยแข็งแกร่งไปทั่วแผ่นดินยุโรป ถึงมีผลงานตกต่ำได้ขนาดนี้ วันนี้ม้านั่งสำรองจะพาทุกคนย้อนไปถึงจุดเริ่มต้นของการล่มสลายของสโมสรบาร์เซโลนากัน อัตลักษณ์ที่แท้จริงของบาร์ซ่าไม่ใช่การทุ่มซื้อนักเตะราคาแพงแต่อย่างใด แต่คือการพัฒนานักเตะจากระบบเยาวชนต่างหาก ศูนย์ฝึกลามาเซียคือหัวใจของสโมสรแห่งนี้อย่างแท้จริง ในปี สองพันเก้า ด้วยกำลังหลักจากลามาเซีย พวกเขากวาดไปทั้งหมด หก แชมป์ในปีเดียว แถมหลังจากนั้นยังยืนระยะเป็นทีมที่ดีที่สุดในโลกต่ออีกหลายปี แต่ทุกอย่างย่อมมีเวลาของมัน เป๊ป กวาร์ดิโอลาอำลาทีมในปี สองพันสิบสอง เหล่านักเตะซีเนียร์อย่างกาเลส ปูโย ชาบี้ เอนันเดส อันเดรส อิเนสตา ก็ทยอยกันหมดสภาพและจากลาทีมไป ตามจริงแล้ว พวกเขาต้องการจะยึดวิถีดั้งเดิมของสโมสรต่อไป แต่เด็กรุ่นใหม่ที่ก้าวขึ้นมาไม่สามารถก้าวขึ้นมาแทนรุ่นพี่ที่จากทีมไปได้ การที่จะเน้นนักเตะเยาวชนเป็นหลัก ต้องให้เวลาพวกเขาเพื่อให้เด็กๆเหล่านั้นแข็งแกร่งพอ แต่บาร์ซ่าเลือกที่จะไม่รอครับ พวกเขาหันไปใช้ทางลัดที่ไวที่สุดในโลกฟุตบอล หรือเรียกอีกอย่างว่าเงิน พวกเขาเดินหน้าคว้าซุปเปอร์สตาร์อย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นเนย์ม่าร์ ซัวเรส กรีซมัน คูตินโญ อุสมาน เดมเบเล่ แน่นอนแหละ ทีมที่มีซุปเปอร์สตาร์เต็มทีมขนาดนี้ ย่อมประสบความสำเร็จเป็นธรรมดา แต่เมื่อเวลาผ่านไป ปัญหาที่มีก็เริ่มผุดขึ้นมาอย่างช้าๆ นักเตะอย่างฟิลิเป้ คูตินโญ มีค่าตัวสูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ล้านปอนด์ แต่กลับทำผลงานได้ไม่คุ้มค่าตัวแม้แต่น้อย กรีซมันมีผลงานดีขึ้นมาหน่อย แต่จากค่าตัวร้อยล้านปอนด์แล้ว ก็ยังถือว่าไม่คุ้มค่าอยู่ดี ไหนจะอุสมานเดมเบเล่ เจ้าของค่าตัว หนึ่งร้อยสิบ ล้านปอนด์ ที่ใช้เวลาส่วนใหญ่กับการรักษาอาการบาดเจ็บ เมื่อมีนักเตะซุปเปอร์สตาร์เต็มทีม แน่นอนแหละ สิ่งที่ตามมาคือภาระค่าเหนื่อยอันหนักอึ้ง นักเตะหลายคนในบาร์ซ่าได้ค่าเหนื่อยกว่า สองแสน ปอนด์ ในรายของกรีซมันนั้นสูงเกือบ หกแสน ปอนด์เลยทีเดียว ในที่สุดทุกอย่างก็มาพังพินาศ เมื่อเจอโรคระบาดที่ชื่อว่าโควิด สิบเก้า จากที่รายได้หลักของสโมสรมาจากการที่แฟนบอลเข้ามาชมเกมในคัมป์นู สโมสรขาดรายได้ตรงนั้นไปดื้อๆ และอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญ สโมสรในตอนนั้นอยู่ในมือของผู้นำที่ชื่อว่าโจเซฟมาเรียบาโตเมล เขาเป็นผู้นำที่ขาดความสามารถอย่างแท้จริง เขาเป็นนักธุรกิจที่บริหารสโมสรฟุตบอลไม่เป็นแม้แต่น้อย ขายนักเตะก็ได้ราคาถูก ปล่อยนักเตะดีๆให้คู่แข่งในลีก ซื้อนักเตะมาแพง แต่ก็ดันไม่คุ้มค่า แถมยังปล่อยค่าเหนื่อยให้สูงเกินความจำเป็นอีกต่างหาก แม้ปัจจุบันบาโตเมลจะออกจากตำแหน่งไปแล้ว แต่ภาระที่เขาทิ้งไว้มันมากมายเหลือเกิน นักเตะที่ค่าเหนื่อยสูงหลายคนก็ปล่อยออกจากทีมไม่ได้ ขาเข้าก็ไม่สามารถซื้อนักเตะราคาแพงๆได้อีกต่อไป ไหนจะต้องมาคอยผ่อนชำระค่าตัวนักเตะที่ค้างไว้กับสโมสรอื่นอีก สุดท้ายทางแก้เดียวคือต้องปรับลดเพดานค่าเหนื่อย รวมถึงโละนักเตะให้ได้ราคามากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อที่จะสามารถลงเล่นในลีกให้ได้ตามกฎของลาลิก้า พวกเขาต้องปล่อยยืมนักเตะอย่างอองตวนกรีซมัน มิราเรมปานยิช เพื่อลดภาระค่าเหนื่อย และอย่างที่ทุกคนรู้กันครับ ด้วยปัญหาที่รอวันระเบิดมานานนี้ สุดท้าย พวกเขาต้องเสียนักเตะที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสร อย่างลีโอเนลเมสซี่ไป หลังจากนี้สโมสรบาร์ซ่าคงต้องใช้เวลาอีกนานกว่าจะกลับมาแข็งแกร่งอีกครั้ง คงต้องหันมาใช้ระบบเยาวชน อย่างที่พวกเขาเคยใช้เมื่อในอดีต ปัญหาครั้งนี้คงเป็นบทเรียนให้พวกเขาไปอีกนาน เพราะมันเป็นปัญหาที่พวกเขาถึงกับต้องยอมเสียลีโอเนลเมสซี่ไปหากอยากติดตามคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้อีก ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เพจม้านั่งสำรองของพวกเราด้วยนะครับ